ดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random ค่ะ ก็จะเป็นrelationship นะคะ ระหว่างคุณและเขาเช่นเคยเลยนะ อย่างที่นกบอกแหละ นกจะพยายามทำทุกวันนะคะเนาะมาดูกันค่ะว่าพลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานความรักของคุณกับเขาเนาะเป็นยังไงบ้างนะคะ มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาถามเนาะว่าเป็นพลังงานตอนไหนนะคะ ไม่ได้ลงวันที่ไว้เนาะก็คือ มันไม่ได้จำกัดเวลานะคะในคลิปแบบนี้เนาะก็คือคุณเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ ก็จะเป็นพลังงานณปัจจุบันเสมอนะคะ เหตุการณ์จะเกิดขึ้น 2-3 เดือนนะคะ ไม่เกินนี้เนาะนานสุดก็ 6 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะถ้าเรื่องราวตรงกับคุณนะคะ ขอเช็คพลังงานความรักของคุณค่ะ Seven of Pentacles นะคะ Page of Swords Three of Cups แล้วก็ High Priestess นะคะสองไม้ นกมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณน่าจะดีลอยู่กับคนที่แบบอายุน้อยกว่านะคะ เจอกันผ่านเพื่อนผ่านสังคมผ่าน โลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารได้นะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่ชัดเจน อยู่ไกลกันด้วยนะคะ มีการรอคอยอยู่ก็ได้นะคะ ในช่วงนี้นะเป็นพลังงานแบบนี้เนาะ คุณไปเจอกับคนที่เขาแบบเจ้าเสน่ห์นะเนี่ย คุณกำลัง <laughs> พิจารณาความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ต้องขออภัยนะ พูดผิดพูดถูกเนาะ มาดูพลังงาน ความรู้สึกของคุณค่ะ โอ้ Tower สองดาบ เกิดอะไรขึ้น อุ้ยนี่คุณแบบตัดจบออกมามาอยู่กับตัวเองแบบ กระทันหันเลยนะเนี่ย คือมันมีการตัดสินใจที่แบบปุบปับมากๆเลยนะคะสำหรับพลังงานฝั่งคุณนะ คือแบบ เนี่ย คุณอาจจะแบบตัดสินใจไม่ได้มานานแล้ว แล้วก็ ลังเลมานานแล้ว แล้วมันถึงเวลาที่คุณก็ตัดสินใจแล้วแหละนะ ตัดสินใจที่จะเดินออกมา นกมองว่าคุณอยากที่จะ move on อะ คุณกลับมาอยู่กับตัวเองอะค่ะนะ พลังงานในช่วงนี้นะ แล้วก็มาโฟกัสเรื่องของการงานการเงินนะคะ โฟกัสชีวิตของตัวเองนะคะ เหมือนเราอะดึงเอาพลังงานความรักความรู้สึกต่างๆ กลับมาอยู่ที่ตัวเองหมดเลยอะนะคะ ขอดูพลังงานฝั่งเขาบ้างนะคะ เป็นยังไง พลังงานของเขานะคะ คนคนนี้อาจจะพูดได้หลายภาษานะคะ แล้วก็อุ้ยเป็นคนเจ้าเสน่ห์จริงๆนะคะ ขึ้นทั้ง Magician แล้วก็ Devil เนี่ย นกมองว่าเขามีเสน่ห์ แล้วก็ออกแนวเจ้าชู้ด้วยนะคะ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองค่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบทำงานเกี่ยวกับด้านภาษาด้านการเดินทางได้นะ คนในเครื่องแบบได้ค่ะ ทหารราชการตำรวจ สี่ไม้คืออะไรคะ พลังงานของเขานกมองว่าเขาก็คิดถึงคุณนะ คิดถึงนะ แล้วก็แอบคิดเยอะ แอบเครียดด้วย พลังงานขึ้นมาแบบนั้นนะคะ แล้ว น่าจะยัง รอคุณอยู่ รอการติดต่อสื่อสาร นะคะ ตัดคุณยังไม่ได้นะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา ก็คงยังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้อะ ขอดูความรู้สึกคุณหน่อยนะคะ มีพลังงานของชาวราศีมีน ชาววันพฤหัส กรกฎพฤษภมังกรขึ้นมานะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ พลังงานฝั่งคุณอ่ะชาวราศีตุลขึ้นมาด้วยนะคะ คนคนนี้เป็นคุณหรือเขาอะนะคะ เป็นที่ปรึกษาได้ เป็นคนที่คนให้ความเคารพ นับถือนะคะทำงานเกี่ยวกับบัญชีนะคะ ด้านการตรวจตราหรือว่ารักษาความยุติธรรมก็ได้เนาะ เกี่ยวกับกฎหมายได้นะ ผู้พิพากษาทนายความอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อาชีพต่างๆนะคะ ที่ขึ้นมานกก็จะพูดตามนั้นนะ บางคนเป็นนายหน้าขายที่ดินเนาะ เป็นทำงานทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้ ฐานะดีนะคะ หน้าตาดี การเงินดีนะคะ มีความมั่นคงในชีวิต คุณยังคิดถึงเขาอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่คิดเลย คิดแหละ แต่คุณรู้สึกว่า นกมองว่าคุณปล่อยวางอะไพ่อะไฮโลแฟนขึ้นมาฝั่งคุณอะปล่อยวาง ปล่อยวางแบบ ไม่อยากที่จะยึดอะไรมากแล้วอะคือตอนเนี้ยอาจจะคิดแหละ แต่เราปล่อยเลยให้มันเป็นไปตามโชคชะตาแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย กลับมาโฟกัสเรื่องการงานการเงินนะ คุณก็ยังมีเขาอยู่ในใจแหละ แต่อย่างที่บอกว่าคุณปล่อยได้เยอะมากนะ คุณอยากที่จะแบบ ทำใจให้สบายอะไม่ไหวแล้วเนาะ คงไม่อยากจะเครียดอะไรอีกแล้วอะนะ ขอดูพลังงานฝั่งเขานะคะ 7ถ้วย1ไม้นะคะ คนคนนี้มีตัวเลือกเยอะ มองว่าเขายัง ไม่ได้ปิดตัวเองอะ เป็นคนที่แบบว่าใครเข้ามาก็ยังคุยนะคะ มีโอกาสเข้ามาหาเขาตลอดด้วยความที่เขามีเสน่ห์นะคะ ดูดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อาจจะแบบเสน่ห์ที่คำพูดก็ได้นะ หรือว่าบุคลิกของเขาหน้าตาของเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาโดดเด่นนะ มีเสน่ห์นะคะ ขึ้นไพ่หกไม้นะ ทำงานก็น่าจะแบบประสบความสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย ในระดับหนึ่งอะนะ โอ้เขาโฟกัสเรื่องงานเหมือนกันทุ่มเทมากๆเลย ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ นกว่าเขาอะคิดถึงคุณอยู่นะ ยังรักคุณอยู่ อยาก action น่ะ เหมือนคนอกหักนะคะ ขึ้นไพ่สามดาบ มีอารมณ์แบบ อุ๊ยเขาก็เจ็บอยู่นะ เจ็บนะคะ เจ็บกับการหายไปของคุณ เดี๋ยวนกขอขยายไพ่สามดาบ เจ็บเรื่องอะไร โอ้ เนี่ยบางคนก็คือแบบ อันนี้แค่เฉพาะบางคนนะ เขาอาจจะแบบมีครอบครัวแล้วก็ได้ แล้วเขามา รักคุณอะแล้วมันเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ย คุณถอยออกมาหรือเปล่านะคะ เป็นแบบนั้นได้ด้วย เห็นไหมคะ Lover ถ้าในกรณีที่เขาไม่ได้มีใครอะ นกมองว่าเขารักคุณนะเนี่ย ตกหลุมรักคุณแล้วแหละ ยังอยู่ตรงนี้ ยังสนใจ ยังสอดส่องชีวิตของคุณ ยังอยากที่จะแบบ ติดต่อมา อยากที่จะเริ่มต้นใหม่อ่ะ เขาอยากกลับมานะ นกมองว่าต่อให้เขามีตัวเลือกเนี่ย นกขยายไพ่จากที่เป็น7ถ้วยใช่ไหม เนี่ยค่ะ7ถ้วยอะ นกขยายออกมาไพ่เยอะแยะเลย ก็คือจริงๆอะ นกมองว่าต่อให้เขาจะมีตัวเลือกใดๆก็ตาม ยังไม่มีใครอะรู้ ที่จะแบบ ทำให้เขารู้สึกดีได้เท่าคุณอะ ไม่ได้มีใครถูกใจเขาอะนะคะ มีแต่คุณนี่แหละที่ยังอยู่ในใจเขาเสมออะ เขาก็อาจจะแบบมีตัวเลือกไปงั้นแหละ นกมองว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีใครที่จะดีไปมากกว่าคุณเลยอะ แล้วตอนนี้เป็นอารมณ์ของคนที่โหยหา เจ็บปวด เศร้าเหงานะคะ เศร้าเหงาแล้วก็แบบ อารมณ์คนแบบกำลังเฮิร์ตอะ ประมาณนั้นอะ แล้วก็แสดงออกแต่ความเข้มแข็งนะ คนคนนี้ไม่ได้แสดงออกว่าตัวเองเจ็บหรืออะไรเลยนะคะ ทีนี้มาดูดีกว่าว่า เขาจะทำยังไงนะคะ action ของเขา เขาจะทำอะไรไหมคะ action ของเขา The Empress ขึ้นมาอีกละ เนาะ ชาววันเสาร์ ชาววันศุกร์นะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมพ่อม่ายแม่ม่าย นกว่าเขารู้สึกเสียใจมากเลยอะ ขอดูนะ เขาจะติดต่อมา ต่อให้เขาใจแข็งมากแค่ไหนก็ตาม เพราะว่าเขาทนไม่ไหว เขาทนไม่ไหว เขาทนไม่ไหวเขาจะติดต่อคุณมาเห็นไหมคะเขาว้าวุ่นใจมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของคุณน่ะต่อให้ใจแข็งมากแค่ไหนก็ตามหรือว่าจะมีใครเข้ามาแบบ สนใจเขาเขาก็ไม่ต้องการใครเลยอ่ะคุณคือคนที่ดีที่สุดนะคะ คุณเหมือนเป็นรักแท้ของเขาด้วยนะ นกมองว่ามีความเป็นไปได้นะที่คุณอาจจะเป็นคู่กันนะถึงมีการวนกลับมา เขาอยากกลับมาเคลียร์ใจค่ะเขายังไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไป การไม่มีคุณนี่คือแบบเขาทุกข์ร้อนใจมากเลยนะ พลังงานไพ่ Tower ขึ้นมาเขาทุกข์ร้อนในใจเขามากเลยเนี่ย เขาไปต่อไม่ได้เลยอะไปไม่เป็นอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขายัง อยากที่จะมีโอกาสนะคะอยากให้โชคชะตาเนี่ย เข้าข้างเขาอะให้คุณและเขาได้วนกลับมานะคะ8ถ้วยคืออะไรคะ1ดาบนกว่าเขาพยายามที่จะ move นะแต่เขาทำไม่ได้เขาอาจจะพยายามที่จะตัดใจจากคุณแต่เขาทำไม่ได้เขาคิดถึงเขาผูกพัน เขาไม่สามารถที่จะตัดเยื่อใยที่มีให้กับคุณได้เลยเห็นไหมคะยังอยากคุยยังอยากไปต่อตลอดเลยนะคะไพ่ขึ้นมาประมาณนั้น5ถ้วยค่ะ เสียใจรู้สึกผิด มีการคิดได้ด้วยนะคนคนนี้ หลังจากที่เสียใจนะคะรู้สึกผิดแล้วนะคะมีการตื่นรู้เกี่ยวกับเรื่องของคุณ อีกด้วยนะคะว่า เขาเข้าใจแล้วแหละว่าเนี่ยคุณอะสำคัญที่สุดในเวลานี้ คุณคือที่คุณคือคนที่เขาอยากจะรักนะคะ อยากจะมั่นคงด้วยอะไรอย่างเงี้ย คลิปนี้ดูเหมือนพูดเร็วนะคะ <laughs> สำหรับนกนะเอามันเป็นพลังงานนะคะในบางช่วงเนาะแต่คลิปนี้ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดนกพูดเร็วแล้วก็พูดแบบพูดผิดพูดถูกอะนะ ยังไงเขาก็จะกลับมาเขารักคุณนะคะไพ่1ถ้วยแล้วก็ Knight of Swords เนี่ยจะมาตามคุณนะเนี่ยเขาจะไม่ช้าอีกต่อไปละ
แม่หนูขอดูโทรศัพท์ได้ไหม
อ๋อเดี๋ยวแม่ทำงานสักครู่นะคะ
หนูพูด
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะลูกKnight of Swords เขาจะมาตามคุณแหละ เขาไม่อยากให้คุณแบบไปสนใจใครหรือมีใครเข้ามาสนใจคุณนะคะ โอ้ความโหยหาความเจ็บปวดการอยากกลับมาเริ่มใหม่นะคะ เนี่ยแหละสิ่งที่เขาจะทำก็คือ เขาเห็นคุณเห็นค่าของเราแล้วก็แบบอาจจะเป็นวินาทีสุดท้ายสำหรับคุณก็ได้ที่แบบคุณไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้ว เขาอาจจะมาช้าหรือว่ามาไม่ทันก็ได้นะคะในบางท่านบางคน แต่บางคนอาจจะยังทันเนาะ คือเขาคิดได้แล้วว่า ไม่รู้ว่าจะสายเกินไปสำหรับเพื่อนๆหรือเปล่านะคะในบางคนเนาะเนี่ยบางคนตัดใจแล้วว่า ตัดใจแล้วเจอโอกาสใหม่ๆเจอคนใหม่ๆแล้วด้วยอะบางคนอะโอ้คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอะค่ะ นะ คุณเองก็ใจแข็งเหมือนกันนะเนี่ยเจ็บแต่จบอะคุณตัดสินใจแล้วไงนะ บางคนเนี่ยกลับมาไม่ทันนะคะต้องบอกอย่างนี้นะคะสำหรับ EP นี้นะ มาดูว่าแนวโน้มเป็นยังไงนะคะขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นี้ จริงๆนกชอบไพ่สำหรับนี้มากเลยนะ ใช้นานแล้วแหละแล้วก็ คือไม่ใหญ่มากนะคะไม่ปวดมือในการสับเนาะ แนวโน้มนะคะ แนวโน้มสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ โอ้ มาง้อจริงๆ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณใจแข็งด้วยคุณนิ่งด้วย เขาจะมาทำให้คุณรู้สึก คิดมากอีกแล้วว่าเนี่ยจะให้โอกาสเขาไหมนะคะ เดี๋ยวขอดูนะ The Moon ใช่ค่ะ คุณจะ ใช้เหตุใช้ผลมากขึ้นกับการตัดสินใจครั้งนี้ว่าจะให้โอกาสเขาไหมเขาจะเอาความจริงใจเข้ามาแลกนะคะเนี่ย การกลับมาของเขานะคะค่อนข้างเป็นอะไรที่ดูจริงจังแล้วก็พยายามมีความสม่ำเสมอมากๆเลยอ่ะเขาจะติดต่อคุณมาค่ะ โอ้ย10ถ้วยคิดถึงมากละนะคะอุ้ยพร้อมให้ความชัดเจนนะคะการมาของเขาในครั้งนี้นะคะสำหรับคนที่ยังรอแล้วก็แบบ จะ ตัดสินใจยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนกมองว่าถ้าคุณไปต่อมันมี โอกาสที่จะชัดเจนแล้วก็สมหวังได้นะคะกับความสัมพันธ์นี้ การเริ่มใหม่นะคะของคนเก่าๆเนาะเขาจะกลับมาเริ่มใหม่แหละ ห้าดาบบางคนไม่ไปต่อแล้วนะ อันนี้นกต้องแบบพูดตามหน้าไพ่บางคนไม่เอาแล้วไม่ไว้ใจอีกแล้วนะคะรู้สึกไม่มั่นใจรู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะเนาะ อย่างที่บอกแหละบางคนก็กลับมาทันในช่วงเวลาที่ เราอะยังรู้สึกกับเขาอยู่นะคะแต่บางคนไม่ทันแล้วจริงๆเนาะเพราะว่าคุณเป็น Queen of Swords ค่อนข้างที่จะ เด็ดขาดมากๆนะคะชัดเจนในตัวเอง เขาก็อาจจะอกหักไปเนาะหมายถึงเขาว่าอาจจะผิดหวังไปที่กลับมาไม่ได้อะไรประมาณนี้ ในกรณีที่กลับมานะคะนกมองว่าดีนะ เขาจะสม่ำเสมอกับคุณให้ความสำคัญในความรักครั้งนี้แล้วก็ มีการพัฒนาอย่างแน่นอนนะคะขอให้แนะนำให้กับคุณดีกว่านะว่าไพ่อยากบอกอะไรอยากแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆคลิป relationship EP นี้กันโอ้ The Empress ขออภัยนะคะ เขาตัดคุณไม่ได้หรอกค่ะคนคนนี้ เขาไม่เคยมีใครที่จะมาทดแทนคุณได้ในใจเขานะคะ ไพ่บอกว่าการตัดสินใจขึ้นอยู่ที่ตัวของคุณเองนะคะ ถ้าคุณรู้สึกไม่มั่นใจแล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่า เรามีความกังวลหรือว่าไม่ไว้ใจเขาแล้วในการที่จะไปต่อ เราก็ตัดสินใจได้นะคะ ที่จะไม่ไปต่อนะ แต่ถ้าคุณไปต่อเนี่ย The Empress ขึ้นมายังไงคุณก็จะ ได้รับความรักที่คู่ควร กับคุณอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่า คุณไพ่ The Empress อะเขาจะกลับมาในช่วงเวลาที่แบบ เขาได้ตื่นรู้แล้วนะคะ แล้วก็ เขาจะปฏิบัติกับคุณอย่างดีนะคะ คุณจะเป็น ความรักที่ เป็นความรักเดียวของเขานะคะ แล้วเขาจะมอบความรักที่คู่ควรให้กับคุณอย่างแน่นอนนะคะ คือเขากลับมาครั้งนี้เขาคู่ควรกับ The Empress แน่นอนนะคะ ทั้งความพร้อม ทั้งในเรื่องของความรู้สึกการกระทำอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปต่อได้นะคะ ถ้าคุณยังรักคนคนนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำจากไพ่นะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะ สวัสดีค่ะ